เฉลยแบบฝึกหัดหน้าที่ 69 นะคะ การอ่านและการเขียนบอกเวลาที่มีมหัพภาพหรือทวิภาค มหัพภาพเนี่ยจะแทนด้วยจุด 1 จุด ทวิภาคเนี่ยจะแทนด้วยจุด 2 จุด ก็คือมีทั้งจุดข้างบนแล้วก็จุดข้างล่างนะคะ ทีนี้ ตัวเลขหน้ามหัพภาพเนี่ย หรือทวิภาคจะเป็นการบอก นาฬิกา ตัวเลขข้างหลังมหัพภาพหรือทวิภาพเนี่ยจะเป็นการบอกนาทีครูอธิบายอาจจะยังมองไม่เห็นตัวอย่างเด็กๆลองดูนะคะ ตัวอย่างข้อนี้ ข้อนี้คุณครูจะใช้มหัพภาพนะคะ ก็คือจุด 1 จุด คุณครูบอกแล้วว่าตัวเลขข้างหน้ามหัพภาพก็คือเลขอะไรคะ เลข 16 เลข 16 จะเป็นตัวบอกนาฬิกา แสดงว่าเวลาเด็กๆอ่าน เด็กๆอาจจะต้องอ่าน 16 นาฬิกา ทีนี้เลขข้างหลัง มหัพภาพนี่คือนาทีใช่ไหมคะ แสดงว่าตัวเลขข้างหลังเด็กๆจะต้องอ่านเท่าไหร่คะ 20 นาที ข้อนี้เหมือนกัน คุณครูจะเขียนว่า ครูจะเปลี่ยนจากมหัพภาพเป็นทวิภาคนะคะ ตัวเลขข้างหน้า ทวิภาคก็คือเลขอะไรคะ เลข 16 ตัวเลขข้างหน้าครูบอกว่าต้องอ่านเป็นนาฬิกา แสดงว่าข้อนี้ครูจะได้ว่า 16 นาฬิกา ตัวเลขข้างหลัง ทวิภาคคุณครูจะต้องอ่านเป็นนาที แสดงว่าจะต้องอ่านว่ากี่นาทีคะ 20 นาที เด็กๆดูเลยว่าไม่ว่าจะเป็น มหัพภาพหรือทวิภาพเราก็อ่านได้เวลาเดียวกันนะคะ ก็คือข้อนี้เราจะอ่านได้ว่า 16 นาฬิกา 20 นาทีนั่นเองค่ะ เรามาดูแบบฝึกหัดข้อที่ 1 กันเลยค่ะเด็กๆ ตัวเลขข้างหน้าเราจะอ่านนาฬิกา ตัวเลขข้างหลังเราจะอ่านนาที แสดงว่าข้อนี้เราก็ต้องเอาตัวเลขขึ้นก่อนจะได้ 4 นาฬิกา ตัวเลขข้างหลังอ่านนาทีค่ะ เอาตัวเลขขึ้นก่อน 5 นาที ข้อที่ 2 เหมือนกันค่ะ เอาตัวเลขข้างหน้าขึ้นก่อน 14 เลขข้างหน้าอ่านนาฬิกา ข้างหลังอ่าน 52 นาที ต่อไปข้อที่ 3 ค่ะ ตัวเลขข้างหน้าอ่านนาฬิกาจะได้ 22 นาฬิกา ตัวเลขข้างหลังอ่านนาทีก็คือ 35 นาที ข้อที่ 4 เขาจะใช้ทวิภาคนะคะ อ่านเหมือนกันเลยค่ะ ตัวเลขข้างหน้าทวิภาคเราจะอ่านเป็นนาฬิกาเด็กๆจะได้ว่า 9 นาฬิกา ตัวเลขข้างหลังอ่านนาทีนะคะ 4 นาที ต่อไปข้อที่ 5 ใช้ทวิภาคค่ะ เหมือนเดิมตัวเลขข้างหน้าอ่านนาฬิกาจะได้ 12 นาฬิกา ตัวเลขข้างหลังอ่านนาทีจะได้ 9 นาที ข้อที่ 6 ตัวเลขข้างหน้าทวิภาคอ่านนาฬิกาค่ะ จะได้ 0 นาฬิกา ตัวเลขข้างหลังอ่านนาทีนะคะ จะได้ 15 นาทีค่ะ ต่อไปข้อที่ 7 ตัวเลขข้างหน้าจะอ่านนาฬิกานะคะ หน้ามหันภาพจะได้ 5 นาฬิกา ไม่มีนาทีเด็กๆก็ไม่ต้องอ่านนะคะ ต่อไปข้อที่ 8 ตัวเลขข้างหน้าทวิภาค เราจะอ่านนาฬิกาเหมือนเดิมค่ะ จะได้ 13 นาฬิกา ข้างหลังทวิภาพอ่านนาทีนะคะ ก็จะได้ 23 นาทีค่ะ